อะไรสวัสดีทุกคน พวกคุณไม่ได้โดนหลอกหรอก เพราะว่านี่ไงรถถังไทเกอร์ รถถังที่ดีที่สุด อย่างน้อยๆก็สำหรับขวัญใจ ขวัญใจ main เยอรมันแหละนะ พวกคุณอยากรู้ป่าวว่ารถถังไทเกอร์เนี่ยมันมีชื่อเต็มว่าอะไร เดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณฟัง รถถังไทเกอร์ หรือชื่อเต็มก็คือ Panzer Kampfwagen sechs Tiger I Aufführung E หรือคันนี้เรียกสั้นๆว่าโทระมารุก็ได้ เพราะว่าอิโรฮะตั้งให้ เกมนี้ผมไปเจอมาโดยบังเอิญ และผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะ ที่ Blue Archive Racing อ่ะ เนี่ยพวกคุณเคยรู้จักแต่โตเกียวดริฟต์ใช่ป่ะ คุณไม่รู้จักหรอกว่า Blue Archive Drift มันเป็นยังไง ไป เรามาเล่นรถถังที่ดีที่สุดของ main เยอรมันกันดีกว่า ผมนี่คือ อ๋อ ready ready เสร็จปุ๊บก็เริ่มป่ะ โอ้โห เริ่มจริงด้วย เดี๋ยวนะ ถังขยะมิยุเหรอ โอ้โห ถังขยะมิยุกับ กับ กับยอดนักปั่นของเราชิโรโกะ เฮ้ย โอ้โห มี มีโทระมารุอีกสองคัน เราจะต้องวัดกันเลยว่าใครเป็นโทระมารุที่แท้จริง โทระมารุที่แท้จริงน่ะ มีได้แค่ โอ้ย <laughs> มีได้แค่คันเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยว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 ไอ ไอ ไออันนี้คืออะไรเนี่ย กลุ่ม ปาร์ตี้น้ำชาของ ของทรินิตี้ โอ้ย เมื่อกี้นี้ให้ตายเถอะ War Thunder Spawn be like เฮ้ย แย่แล้วผมเป็นโทระมารุคนสุดท้าย ไม่ได้หรอก เราจะต้องไม่ยอมแพ้ให้กับโทระมารุคันอื่น นี่ drift เข้าซอยไปเลย โอ้ย โอเค ถึงจะเริ่มได้ไม่ค่อยดี แต่เราก็กลับมาได้ เรากลับอยู่ กลับมาอยู่อันดับสี่แล้ว ไปเลย รถถังติดในตัดนี่หว่า พอเดาๆได้อยู่แหละปุ่มอะไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่รู้สึกผม ผม ผมเมา movement ของรถอะ movement มันคือรถถังใช่ไหม โอเค movement มันดูไม่ใช่รถถังเลย และการ drift เมื่อกี้นี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าที่ผมดูดีๆ ตีนตะขาบมันไม่ขยับไปหรือเปล่า นี่มุมอย่างนี้ โอ้โห drift ได้ยังไงเนี่ย ให้ตายเถอะ อย่างกับ Girl and Panzer ก็ Girl and Panzer จริงๆอะแหละ แต่ แต่แบบว่า แต่แบบบัวใครอะ เอ้ย ไม่ยุไม่ได้หรอก โอ้ชิโรโกะกล้ามขามันอะไรกันนั่น ทำไมมันปั่นเร็วกว่ารถถังได้เนี่ย รถถังไทเกอร์นะนะมัน วัดอันนี้อะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นป่ะเฮ้ยมันจะดู โอ้โหพี่ยุแซงเฮ้ยอันนั้นมันอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันปาร์ตี้น้ำชาหรือเปล่าที่แบบว่าที่ที่คว่ำอ่ะ เมื่อกี้เหมือนปาร์ตี้น้ำชาที่แบบรถคว่ำเลยให้ตายเถอะ โอ้โหโมแต่ดูมันดึงดูดสายตาจริงๆนะ โอ้ยโอ้ยเสียหลักไม่น่ารีบไม่น่าไม่น่าอยากได้ไม่น่าไม่น่าอยากไม่น่าอยากกดตอนท้ายเลย แล้วเข้าที่เท่าไหร่นะไม่ได้ดู รู้แค่ปาร์ตี้น้ำชามันคว่ำอยู่ตอนอยู่หลังท้ายเลย โอ้โห กล้ามขาแสนน่ากลัวของชิโรโกะ ปั่นจนเป็นที่หนึ่งได้อะคิดดู ผมอยากจะรู้ว่ามูเบนซ์มันเป็นรถถังหรือมันเป็นรถ มันก็น่าจะเป็นรถถังจริงๆอะแหละ เพราะว่ามันหันข้างได้ ตัวใส่รถถังไทเกอร์เนี่ยมันจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถถังที่เอาใจยาก เพราะฉะนั้นเราไปหาคนอื่นเล่นกันดีกว่า อย่างเช่น <laughs> เอาว่ะฮิมาริ Wheelchair Racing เว้ย เหลือจะเชื่อจริงๆ เฮ้ยมีเด็กเกน่าคนหนึ่ง อ๋ออ๋อไอ้รถคันนี้นี่เอง เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวผมผมผมเพิ่งเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮิฟูมิสองคนเหรอ ฮิฟูมิที่หนึ่งก็คืออ๋อฮิฟูมิซัมเมอร์ ฮิฟูมิซัมเมอร์ก็เป็นรถถังเหมือนกัน เป็น Crusader Mark สอง ชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ฮิฟูมิเด็กบ้านว่ะ เฮ้ยเอาหน่อยดิฮิฟูมิเด็กบ้าน จัดไป Hello my friend my name is ฮิฟูมิ เฮ้ยเอาว่ะ เวสป้าสองคันเวสป้าหรือเวฟร้อยนะ เอาดิต่อให้สามเสาไฟเลยน้องเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะมีเด็กบ้านดิมีเด็กบ้านที่กลุ่มหนึ่งด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันเร็วเกินโอ้โห ฮิฟูมิอะไรกัน ทำไมหันเร็วขนาดนั้นโหเกือบหลุดโค้ง ให้ตายเถอะช่างเป็นรถที่แรงจริงๆ เอาไว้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  เออกลับมาได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงโฮลุงโฮขี่อะไรน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอันนั้นมันเป็น มันเป็นอันนั้นเหรอห่วงยางไม่ใช่เหรอ โหเราเบียดเราเบียดไทเกอร์ได้ยังไงวะ ไทเกอร์คันนั้นมีน้ำหนักหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียหลักโอ้ไม่เป็นไรเอาเอา ได้อยู่ได้อยู่ เออได้โยได้โยโห ฮิฟูมิเด็กบ้าน ไม่ได้กระจอกซะทีเดียว เฮ้ยอีกนิดเดียวดิฟอีกดิฟเล่นอีกสักทีนึงดิเออนั่นแหละแล้วก็เก็บ ผมว่าผมว่าไม่ไม่ได้ละไม่ได้ละ โมเมนต์มัน โมเมนต์มันซิ่งไป เวสป้ามันซิ่งขนาดนี้เลยเหรอ ดีนะฮิฟูมิมันไม่ผ่าท่อด้วยไม่อย่างนั้นแล้วก็หูแตกกันทั้งบางอ่ะ พุ่งไปเลย เราดูไล่เขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ เหมือนทุกคนเขาจะแบบว่ามีความชำนาญมากแต่ แต่ถ้าเป็นไทเกอร์มันจะมันจะนิ่มกว่านี้มันจะไม่ไม่ไม่เหวี่ยงเท่าไหร่ เฮ้ยเอาวะ เรา ยังตามหลังได้อยู่ ไปเลย เราตัดหน้าขึ้นมาได้เป็นที่สองด้วยแล้วลุงโฮวิ่งไปที่หนึ่งเหลือจะเชื่อไอห่วงยางอันนั้นนะ เฮ้ยมีคนมีคนต่อท้ายเรามีคนจี้ท้ายเราได้ข่าวว่าเป็นฮิฟูมิเด็กบ้านอีกคนนึง ยอมไม่ได้หรอกนะ เด็กบ้านที่แท้จริงอะมีแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่นะลุงโฮเข้าไปแล้วไม่ทัน นั่นไงเด็กบ้านอีกสองโอ้โหเด็กบ้านไล่กันมาเลย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนตัวกระพริบ นี่ไงพลังแห่งเด็กบ้านมาโถ เด็กบ้านคีโวทอส ก็แต่ลุงโฮทำอะไรนะ ครูเซเดอร์รถถังที่ผม ที่ผมเล่นมันบ่อยที่สุดมา มาวัดใจกันดีกว่า โอ้มาครั้งนี้ดูหลากหลายดีนะดูไม่ค่อยซ้ำเลย โอ้แต่ว่า แต่เรามีเรามีของบนรถถังเยอะเกินไปอ่ะมันจะ มันจะโอ้ยมันเร็วอยู่นะ กำลังจะบอกเลยว่ามันจะไม่ไม่ถ่วงน้ำหนักเหรอ เฮ้ยเอาว่ะครูเซเดอร์ drift ได้เหมือนในใน War Thunder เลย โอ้แต่ถ้า drift โอ้ย กล้าดียังไงกล้าดียังไงคนเยอรมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยวิวแชร์วิวแชร์มันจะไปมีแรงม้าสูงกว่าครูเซเดอร์ได้ยังไง พุ่งไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว มี มีอะไรกระเด็นออกมาจากรถหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เฮ้ย มุมนั้นต้องดิฟเข้าแบบรอๆโอ้โหโอ้โหเอาชนชนนิดหน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไร เฮ้ยเราเป็นอันดับหนึ่งเหลือจะเชื่อพลังแห่ง Crusader สินะ นี่แหละพลังแห่ง Crusader นอกจากปืนที่ทรงพลังความเร็วที่ดีและความ low profile แล้วมันก็ยัง มันก็ยังมาแข่งรถได้ รอเลยอนาคตวัวไคน่าจะมีตัวละครสักตัวแหละเอาแมวนรกมา มันจะต้องมีแหละผมเชื่อขี่แมวนรกอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีแค่รถถังเยอรมันกับรถถังอังกฤษไม่ได้ เฮ้ยเราวิ่งโดดออกมาเลยว่ะ เหลือเชื่อจริงๆ เออ สภาพเด็กทีดิตี้ใช่ไหมเมื่อกี้ สภาน้ำชาอีกแล้วสินะ สภาน้ำชามันคว่ำง่ายเหรอทำไมมันถึงคว่ำบ่อยจัง เฮ้ยมีรถมีรถไล่กวดเรามาแล้วโอ้โห พุ่งไปเลยอย่าให้มันตามเราทัน พลังแห่ง Crusader นะมันสุดยอดจริงๆพลังแห่งรถทิปยังไงล่ะ โอ้นึกว่าจะไม่นึกว่าจะไม่ได้ละ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไม่มีใครแซงเราได้เลยจริงๆ พุ่งไปเลย นี่ขนาดของอยู่บนรถมันเยอะนะเนี่ยทั้งของทั้งคนอยู่บนรถเยอะมากเลยอ่ะแบบ แสดงว่าน้ำหนักรถเนี่ยมันเท่ากันหมดใช่ไหม เข้าไปเลยที่หนึ่ง ฮิฟุมิ เรียบร้อย นี่แหละพลังแห่ง Crusader ใครที่เล่น War Thunder อย่าลืมไปหา Crusader มาเล่นกันด้วย โอ้ที่สองเป็นรถอีแตนลุงพรชัย แล้วก็ที่สามเป็นฮิมาริวิลแชร์ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย รู้สึกว่าพวกไอ้พวกอันนี้มันจะคุมง่ายกว่านะไอ้พวกรถใหญ่ พวกรถใหญ่น่าจะคุมง่ายสุดแล้ว แล้วก็ไอ้รถคันนี้ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันจะ มันจะ firm ไหมกับการเกาะถนนนะ เพราะมันดูเป็นรถที่เป็นรถที่สุดเท่าที่มันจะเป็นรถได้แล้วอะ <laughs> รถฟูกะนี่ว่ะ ไป ผมว่ารถนี้แหละดูดีสี่ล้อขับเคลื่อน ไอ้รถจี๊ปข้างๆนี้ก็น่าจะดูโอเคเหมือนกันสำหรับของไอ้วาคิลี่ ใช่ไหมชื่อโรงเรียน วาคิลี่ปะ เอาว่ะแบ็คฮอค แบ็คฮอคมันแบ็คฮอคมันเร็วเหรอมันบินนำไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้คันนี้ก็ซิ่งอยู่ คันนี้ก็ซิ่งอยู่แต่ลุงโฮนี่ซิ่งเกิน ลุงโฮมันขับเคลื่อนด้วยอะไรนะ ลุงลุงโฮเขาขับเคลื่อนด้วยอะไรเหรอ ลุงโฮลุงลุงขับเคลื่อนด้วยอะไรอ่ะทำไมมันถึงมันถึงพุ่งได้ขนาดนั้นล่ะลุง มันติดมอเตอร์อยู่ข้างในไอ้อันนั้นเหรอ โอ้โห ถึงจะบอกว่ามันดูมันดูดีก็เหอะแต่ว่าเราติดอันดับสุดท้ายเลยเราซิ่งไม่พอ เฮ้ยเราซิ่งพอแล้วเราขึ้นมาเป็นอันดับสามเลย เออเราโยนอะไรสักอย่างทิ้งไหม คิมาริมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานอะไรเนี่ย ระบบโยกล้ออ่ะ คิมาริเลี้ยวยังไงนี่โยกหัวเอา เอาเราก็โยกเหมือนกัน กดแต่แบ็คฮอคมันเร็วจังอะ เออเฮ้ยเลี้ยวชนกันอีก โอ้โหซอง ซองนั้นไม่ต้องเลี้ยวตามก็ได้มั้ง ถ้าเป็นแบ็คฮอคนะ ได้ข่าวว่าเครื่องบินมันมันบินไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ จะมา จะมาบินตามกันตามท้องถนนกันอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไปทางปกติ งั้นหมายความว่าโอ๊ยหมายความว่าชน หมายความว่าแซงไงล่ะ พุ่งไปเลย เออรถรถสี่ล้อนี่มันคุมอยู่มันคุมมันคุมดีอยู่นะมันไม่มันไม่มันไม่แบบมันไม่ไหลไปเร็วๆเหมือนพวกรถเล็ก ก็อย่างที่ว่าแหละรถใหญ่มันขับง่าย จากประสบการณ์ ไปเลย ถึงขั้นวิ่งแซงแบ็คฮอคได้นี่ก็แปลกอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมแบ็คฮอคตามที่สองว่ะที่สามเป็นลุงที่สามเป็นลุงโฮเหรอ ลุงโฮมันขับเคลื่อนด้วยอะไรนะ โอ้โห วิ่งแซงแบ็คฮอคจริงด้วย ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ แล้วลุงโฮทำอะไรอยู่ มันมันจะจบคลิปไม่ได้เว้ยถ้าเราไม่ได้เล่นมิยุ คุณดูสิ สภาพ performance ต่างๆอ่ะมันดูดีมากเลยนะเว้ย มีล้อไว้สำหรับเลี้ยวมีล้อไว้สำหรับเร่งและข้างในข้างในนั้นมันใส่เครื่องยนต์บ้าอะไรไว้ก็ไม่รู้ แถมยังมี ยังมีความเป็นบีมขนาดนี้ เราต้องเราต้องเล่นแล้วแหละใช่ไหม โหคราวนี้มัน คราวนี้มันมี Crusader สองคันว่ะ มีชำเลืองมอมด้วยนะ เอออย่าเบียดอย่าเบียดขอร้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย firm อยู่ firm อยู่มันมันโอ้ยมันชนมันชนวิทยุ เอออย่าเอียงอย่าเอียงวิทยุอย่าเอียงอย่าเอียง รู้แล้วว่าทำไมทำไมไอ้สะพานน้ำชามันคว่ำมันมันเอียงก่อนนี่เอง เอาวะเราใช้มุมนี้แซงกลับมาได้โอเคสะพานน้ำชาคว่ำต่อหน้าเลย เอามันคว่ำอย่างนี้นี่เอง เอาวะพลังขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยกระต่าย ไปเลย อะไรเนี่ย Crusader เสียหลักเอ้ย Crusader อย่าอย่าปาดดิเฮ้ย โอเคยังกลับมาได้ เอาลงโหยไป ขับเคลื่อนด้วยโลมาชัดๆ ไม่ได้หรอกลุงนี่ ดิบปุ๊บก็พ่นเลย ถังขยะติดไอพ่นนี่คุ้นๆนะเหมือนผมเคยเห็น ข้างหน้ารถตำรวจ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่รถตำรวจนี่มัน มันก็รถเกเฮน่าเหมือนกัน เอ้ยเริ่มจับมุมเลี้ยวได้แล้วอ่ะ เริ่มจับได้แล้วรถเล็กผมไม่เคยขับรถเล็กผมขับแต่รถใหญ่อย่างเดียว มุมมุมมุมอย่างนี้เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ่ะเขากวดเขากวดเรามาได้แล้วไงเราพุ่งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหเบียดเสียดสูสี มันจะมันจะสูสีขนาดไหนเชียว นี่โอ้โห เหลือจะเชื่อนิ่มนิ่มนิ่มที่สุดแล้วที่ผมทำได้แล้วเมื่อกี้ เป็นไงล่ะพลังแห่งมิยุ ชื่อเต็มอะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือมิยุ โอ้โห ถังขยะดิถังขยะนี่มันดูดีนะอาจจะเป็นเพราะมีล้อหน้าช่วยช่วยเป็นอันนั้น ช่วยเป็นแกนเลี้ยว ผมเชื่อว่าอนาคตมันน่าจะมีโหมดออนไลน์ให้เราเล่นแน่เลย ถ้ามีนี้ก็คงจะหาหน้าดู ไปเลย ระบบเลี้ยวด้วยตัว ใช้ตัวในการเลี้ยวอ๋อ นี่มันกีฬากีฬาผู้พิการหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเอียงนั่นน่ะเมื่อกี้เอียงนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้ก็คว่ำเหรอ พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยฮิมาริ โหระบบเลี้ยวด้วยตัวใช้ตัวในการเลี้ยว เราจะโอ้ยเฮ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 ้ย มุมเมื่อกี้ มุมเมื่อกี้แย่มากว่าแต่เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเสียความเร็ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้ติดนะ เฮ้ยติดจริงด้วยแย่แล้ว เอาอย่างน้อยฮิมาริก็ยังอยู่กับฮิมารินะนะ พุ่งไปเลยเราจะไม่ยอมอันนี้แค่รอบแรก เราจะไม่ยอมจบง่ายๆหรอก โอ้โหวีลแชร์แม่งวิ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะเหลือเชื่อจริงๆ แล้วแต่เราปั๊มความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่สองร้อยเลยวะ เฮ้ยมิยุโอ้โหอย่าชนสิเฮ้ย อ้าวได้เฉย เรากลับขึ้นไปเป็นที่ระดับกลางแล้ว เราตกอันดับอีกแล้ว เราจะเราจะแพ้ก็ได้แต่เราจะไม่แพ้ฮิมาริอีกคนนึง ฮิมาริที่แท้จริงอ่ะจะต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้น เฮ้ยตัวเอี้ยวตัวเอี้ยว อยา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 เดี๋ยวคว่ำ พุ่งไปเลยอันดับสามก็ยังดี อันดับสามได้ยังไงก่อนไม่รู้เหมือนกัน เพราะระบบการเลี้ยวด้วยใช้ตัวของเราหรือเปล่า เอ้ยไม่จริง เซบิน่าคนนี้ ห้าขอเข้าเส้นชัยได้ไหมขอร้องอย่างน้อยๆ โอ้ยหนึ่งวิสุดท้าย <laughs> เป็นไงล่ะ wheelchair racing เธอ ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะพวกคุณควรจะลองหามาเล่นบ้างเกมชื่อ BAKart ก็เล่นไว้เพลินๆได้มันเป็นเกม fan-made ที่ทำออกมาขำๆตอนนี้ก็ยังมีตัวละครแค่นี้อยู่คุณก็รอเผื่อเขาอาจอาจจะอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่า Crusader นี่น่าจะดีสุดละเชื่อผม
ต้นตระกูลผมแต่บางวันรับย่ำสายันและดวงตะวันเลี่ยงหลบ ทางเยื้องย่างไปไหนจำเป็นต้องใช้และจุดใต้จุดพบปัจจุบันเห็นจะไม่มีถึงจุดใต้ที่ถ้าไม่มีใครคบอาจจะอายใครหน้าหักโหเขาต้องห้าต้องโหและผมยังโง่บัดซบ